สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราไปเจอลิปตัวหนึ่งในเซเว่นมานะคะ แล้วก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะคะ ลิปตัวนี้นะคะมีชื่อว่า AR My ID Lip Bar นะคะ เป็นลิปจาก7-11นี่เองค่ะ
ลิปนี้เป็น 2 in 1 ในแท่งเดียวกันนะคะ สีสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะคะ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะตัวลิปนะคะเป็นลิป soft matte ปัดง่ายนะคะ ทาได้ทั้งตาทั้งปากแล้วก็ทั้งแก้มค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองที่ปากให้ดูด้วยนะคะ
นี่แป๊บนึงนะ เห็นไหมทุกคน สีสวยมากเลย
ลิปตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 99 บาทนะคะ เพื่อนๆทุกคนสามารถตามไปซื้อกันได้ที่ 7-11 หรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ บ๊ายบาย